สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันพุธที่ 29 กันยายนค่ะ อยู่กับคุณอาทิตย์ประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะก็จะได้เห็นภาพรวมสรุปนะคะที่ตลาดรับรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเร่งตัวของอัตราเงินเฟ้อนะคะของสหรัฐอเมริกาท่ามกลางข่าวต่างๆนะคะที่เป็นความคืบหน้าในเรื่องของการคลี่คลายโควิด -19 ในหลากหลายประเทศนะคะแต่ถ้าหากว่าเราจับตากันจริงๆเลยนะคะภาพรวมการลงทุนณปัจจุบันเนี่ยไปอ้างอิงกับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐในระยะเวลา
อืม ค่ะ
10 ปีนะคะที่เร่งตัวสูงขึ้นตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายนจนมาถึงปัจจุบันยืนเหนือระดับ 1.5% นะคะซึ่งเป็นระดับที่ตอบรับกับอัตราเงินเฟ้อที่เร่งตัวและก็ทิศทางของการทำ QE tapering หรือแม้กระทั่งนะคะแนวโน้มการขึ้นอัตราดอกเบี้ยดังนั้นภาพแบบนี้เนี่ยทำให้สินทรัพย์เสี่ยงโดยเฉพาะอย่างยิ่งหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีหรือแม้กระทั่งสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำเนี่ยนะคะล่วงไหลลงมาเรียกว่าสลิงขาดเลยก็ว่าได้
ค่ะ อาจจะต้องติดตามกันด้วยนะคะเพราะว่าในเรื่องของ
<laughs> ค่ะ
QE เงินเฟ้อหรือว่าแม้แต่ผลตอบแทนพันธบัตรมันมีผลต่อในเรื่องของการลงทุนไม่ว่าจะเป็นทั้งตลาดหุ้นหรือว่าแม้แต่ทองคำกันด้วยขณะเดียวกันพอพูดถึงดอกเบี้ยวันนี้ทางด้านของประเทศไทยของเราเนี่ยที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินก็คงอัตราดอกเบี้ยกันไว้นะคะ 0.50% ต่อปีกันต่อเพราะว่ามองว่าเศรษฐกิจไทยนั้นยังคงมีความไม่แน่นอนสูงค่ะขณะเดียวกันก็มองว่าในปีนี้
ค่ะ
GDP จะขยายตัวได้ประมาณสัก 0.7% ส่วนปี 2565 นะคะ GDP ก็น่าจะปรับตัวขึ้นมาได้สัก 3% กว่าๆค่ะ
ก็ถือว่าเป็นมุมมองเชิงบวกนะคะปีหน้าอีกไม่กี่เดือนแล้วนะคะแนวโน้มเศรษฐกิจไทยยังสามารถฟื้นตัวต่อได้แล้วก็ไม่ได้ลดอัตราดอกเบี้ยนะคะก็เป็นการส่งสัญญาณว่าเศรษฐกิจไทยถึงแม้ช่วงนี้เนี่ยอาจจะแย่สักหน่อยแต่ก็ไม่ถึงขั้นแย่ว่าจะต้องใช้อัตราดอกเบี้ยเข้ามาช่วยนะคะทีนี้เราไปดูกันต่อค่ะอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะคะแล้วก็เป็นประเด็นที่อาจจะทำให้เกิดความระส่ำระสายต่อระบบการเงินทั่วโลกนั่นก็คือเรื่องของเพดานหนี้ของสหรัฐอเมริกานะคะที่อาจจะพูดกันงึมงำงึมงำมาตลอดนะคะแล้วก็เป็นปัจจัยที่เรียกว่าเป็นคลื่นใต้น้ำก็ว่าได้ล่าสุดนะคะในมุมมองของนางเจเน็ตเยเลนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐนั้นได้มีการเตือนถึงประเด็นดังกล่าวบอกว่าอยากจะให้รีบมีการปรับเพดานหนี้ในขณะที่สวฝ่ายรีพับลิกันนั้นออกมาส่งเสียงคัดค้านแหละค่ะโดยทางด้านของคุณเจเน็ตเยเลนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะได้ระบุกับประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐนางแนนซี่เพโลซีระบุบอกว่าตอนนี้เนี่ยสภาคองเกรสนั้นมีระยะเวลาไม่ถึง3สัปดาห์แล้วนะที่จะขยายเพดานหนี้และหลีกเลี่ยงหายนะที่จะเกิดขึ้นกับเศรษฐกิจของประเทศสิ่งที่เราประมาณการในขณะนี้ก็คือเม็ดเงินในมาตรการพิเศษของกระทรวงการคลังกำลังจะหมดลงถ้าสภาคองเกรสนั้นไม่ปรับเพิ่มเพดานหนี้หรือว่าระงับเพดานหนี้ภายในวันที่
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
18 ตุลาคมที่จะถึงนี้ซึ่งหากถึงเวลานั้นกระทรวงการคลังจะมีทรัพยากรที่จำกัดมากและหมดลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งหากสภาคองเกรสนั้นล้มเหลวในการเพิ่มเพดานหนี้ก็จะส่งผลให้สหรัฐเผชิญกับการผิดนัดชำระหนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์และส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อเศรษฐกิจของประเทศค่ะซึ่งนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ประเมินว่าจะเป็นปัจจัยกดดันให้เกิดแรงเทขายในตลาดต่างๆเป็นวงกว้างทำให้เศรษฐกิจชะลอตัวท่ามกลางอัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้น
คือต้องบอกว่าที่ต้องมีการขยายเพดานหนี้เพิ่มขึ้นเนี่ยแน่นอนเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาหลากหลายประเทศอาจจะใช้เงินเยอะนะคะในการที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาสถานการณ์เศรษฐกิจหรือว่าแม้แต่เข้ามาดูแลประชาชนเพราะว่าได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้นถ้าไม่ขยายเนี่ยมันก็จะกู้เพิ่มไม่ได้พอกู้เพิ่มไม่ได้นะคะก็จะไม่มีเม็ดเงินที่จะเข้ามาดูแลกันด้วยเดี๋ยวต้องติดตามกันว่าเขาจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรกันบ้างนะคะขณะเดียวกันอีกหนึ่งเรื่องค่ะเอเวอร์แกรนด์ที่เราติดตามกันมาสักเกือบจะ2สัปดาห์กันแล้วแหละว่าเขาจะมีการแก้ไขปัญหาหนี้อย่างไรกันบ้างนะคะล่าสุดวันนี้มีการออกมาเปิดเผยค่ะว่า
ค่ะ ค่ะ
China Evergrande นั้นอาจจะมีการขายหุ้นนะคะเพื่อเข้ามาช่วยเหลือลูกหนี้หรือว่าแม้แก้ไขในเรื่องของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นการขายให้กับรัฐบาลจีนค่ะ China Evergrande Group นะคะบริษัทอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่อันดับที่2ของจีนมีการออกมาเปิดเผยนะคะว่าบริษัทมีแผนที่จะขายหุ้นมูลค่า 9.99 พันล้านหยวนหรือว่าประมาณ 1.5 พันล้านดอลลาร์ที่ทางบริษัทถือครองอยู่ในธนาคารเสิ้งจิงค่ะโดยจะมีการขายนะคะให้กับบริษัทบริหารสินทรัพย์ของรัฐบาลจีนเพื่อระดมเงินทุนในช่วงเวลาที่เอเวอร์แกรนด์กำลังเผชิญปัญหากับหนี้สินที่ในขณะนี้มีเพิ่มเป็นจำนวนมากค่ะโดยรายงานนะคะที่เอเวอร์แกรนด์ได้ยื่นต่อตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงระบุว่าหุ้นของธนาคารเสิ้งจิงจำนวน 1.75 พันล้านหุ้นซึ่งคิดเป็นสัดส่วน 19.93% ของทุนเรือนหุ้นของธนาคารจะถูกขายให้กับบริษัทสนหยานเสิ้งจิง Finance Investment Group ค่ะซึ่งถือว่าเป็นบริษัทจัดการเงินทุนและสินทรัพย์ของรัฐบาลจีนในราคาหุ้นละ 5.70 หยวนซึ่งจะส่งผลให้เซินหยานเซิ่งจิง Finance Investment นะคะกลายเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดของธนาคารเซิ่งจิงโดยทางด้านของรอยเตอร์นะคะเขามีการรายงานด้วยโดยอ้างแหล่งข่าวนะคะบอกว่าตอนนี้รัฐบาลจีนกำลังผลักดันให้บรรดาบริษัทของรัฐบาลและบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่รัฐบาลให้การสนับสนุนเข้าซื้อสินทรัพย์บางส่วนในบริษัทเอเวอร์แกรนด์ด้วยขณะที่เมื่อวานนี้นะคะทางด้านของธนาคารกลางจีนประกาศว่าจะคุ้มครองสิทธิทางกฎหมายของผู้บริโภคจากผลกระทบในตลาดอสังหาริมทรัพย์อย่างไรก็ตามหน้าแถลงการดังกล่าวที่ปรากฏในเว็บไซต์ของธนาคารกลางจีนเขาไม่ได้มีการระบุถึงบริษัท China Evergrande Group แต่อย่างใดค่ะ
ถือเป็นประเด็นหนึ่งนะคะที่ทั่วโลกต่างจับตาแล้วค่ะว่า เอเวอร์แกรนด์ ซึ่งมีหนี้มหาศาลนะคะจะสามารถเอาตัวรอดจากหนี้ในครั้งนี้ได้อย่างไรกันบ้างนะคะไปดูกันต่อค่ะอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจนะคะแล้วก็น่าจะเป็นประเด็นผลักดันการลงทุนในช่วงไตรมาสที่4นะคะนั่นก็คือทิศทางของราคาพลังงานในตลาดโลกละค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดนะคะเราจะเห็นได้ว่าวิกฤตพลังงานในประเทศจีนล้วนแล้วแต่เป็นประเด็นนะคะที่ส่งผลทำให้แนวโน้มของราคาพลังงานต่างๆนั้นมีการขยับตัวสูงขึ้นนะคะรวมไปถึงทิศทางของสินค้า commodity ด้วยอย่างล่าสุดค่ะถ้าหากว่าเรามองนะคะพิจารณาจากปัจจัยแค่ความต้องการใช้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญและเป็นปัจจัยหลักในการผลักดันทำให้ราคาน้ำมันในตลาดโลกนั้นปรับตัวสูงขึ้นด้วยแหละค่ะ โดยทางด้านของกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันหรือว่า โอเปก นะคะเปิดเผยรายงาน 2021 World Oil Outlook เปิดเผยนะคะระบุบอกว่าความต้องการใช้น้ำมันทั่วโลกจะปรับตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่งในอีก 2-3 ปีข้างหน้าเนื่องจากเศรษฐกิจฟื้นตัวจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยจะเพิ่มขึ้นเป็น 1.7 ล้านบาร์เรลต่อวันแต่ที่ระดับ 101.6 ล้านบาร์เรลต่อวันพร้อมระบุว่าความต้องการใช้น้ำมันในปี 2564 และ 2565 ขยายตัวอย่างแข็งแกร่งและจะเป็นปัจจัยผลักดันให้เกิดความต้องการใช้ที่ดีดตัวขึ้นมาอยู่เหนือระดับ 2562 ซึ่งเป็นปีที่เกิดก่อนการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะโดย โอเปก ได้ปรับลดคาดการณ์ความต้องการน้ำมันในระยะยาวหลังจากที่ผู้บริโภคนั้นมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปภายใต้ภาวะของโควิด -19 และการแข่งขันในอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าโดยระบุบอกว่าในปี 2573 นั้นแนวโน้มความต้องการใช้น้ำมันนั้นจะอยู่ที่ 106.6 ล้านบาร์เรลต่อวันซึ่งลดลงนะคะจากการประมาณการนะคะถ้าหากเทียบกับปี 2563 ลดลง 600,000 บาร์เรลต่อวันค่ะ แต่ระดับต่ำกว่าที่โอเปกเคยคาดการไว้ก่อนหน้านี้ถึง 11 ล้านบาร์เรลต่อวันสรุปง่ายๆนะคะว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะโควิด -19 ทำให้คนทั่วโลกนั้นมีการใช้รูปแบบการทำงานแบบ work from home มากยิ่งขึ้นในขณะที่อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังได้รับความนิยมจากพลังงานสะอาดนั้นก็ส่งผลทำให้ความต้องการใช้น้ำมันในตลาดโลกก็ลดน้อยลงด้วยค่ะ
เป็นปัญหานะคะที่อาจจะบอกว่าเป็นปัญหาระดับโลกเลยนะคะที่เรายังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องติดตามกันค่ะวันนี้ทางด้านของสหรัฐเขามีการออกมาเปิดเผยแล้วนะหลังจากนี้อาจจะมีการทดลองในเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด
ค่ะ
-19 ที่เกิดขึ้นค่ะแต่ว่าการทดลองในรอบนี้นะคะจะเป็นวัคซีนที่จะฉีดกันแบบไขว้ไม่ว่าจะเป็นทั้งจอห์นสันแอนด์จอห์นสันโมเดอร์นาหรือว่าแม้แต่ไฟเซอร์ค่ะโดยทางด้านของนายแพทย์แอนโทนี เฟาชีนะคะแพทย์ใหญ่ประจำคณะทำงานด้านการควบคุมโรคโควิด -19 ของทำเนียบขาวมีการออกมาเปิดเผยนะคะว่าจะมีการเปิดเผยข้อมูลความปลอดภัยและประสิทธิภาพของการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด -19 เข็มกระตุ้นสูตรไขว้ภายใน 2 สัปดาห์ข้างหน้าค่ะซึ่งทางด้านของสถาบันสุขภาพแห่งชาติสหรัฐหรือว่า NIH เขาใกล้ที่จะได้ข้อสรุปผลจากการทดลองฉีดเข็มบูสเตอร์สูตรไขว้นะคะของไฟเซอร์โมเดอร์นาแล้วก็จอห์นสันแอนด์จอห์นสันแล้วค่ะโดยเขาเปิดเผยด้วยนะคะว่าข้อมูลผลการทดลองฉีดวัคซีนสูตรไขว้ของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันจะออกมาภายใน 1 สัปดาห์ขณะที่การทดลองของไฟเซอร์อาจจะเสร็จสิ้นช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้ค่ะส่วนข้อมูลผลการทดลองของโมเดอร์นานะคะตอนนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยนายแพทย์เฟาซี่นะคะเขายังให้ความเห็นเพียงไม่กี่วัน หลังจากที่นายฟรานซิสคอลินผู้อำนวยการของ NIH ได้มีการออกมาเปิดเผยนะคะว่า NIH เนี่ยยังคงทบทวนผลการทดลองฉีดวัคซีนสูตรไขว้ที่ให้เข็มบูสเตอร์ต่างยี่ห้อกับโดสแรกค่ะ พร้อมมีการออกมาพูดด้วยนะคะว่าทางด้านของศูนย์ควบคุมโรคติดต่อหรือว่า CDC และทางด้านของคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่า FDA จะมีการเปิดเผยผลการประเมินการฉีดเข็มบูสเตอร์ของโมเดอร์นาและจอห์นสันแอนด์จอห์นสันในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าค่ะสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะคะเขามีการรายงานโดยอ้างแหล่งข่าวด้วย บอกว่าตอนนี้ทางด้านของ FDA ของสหรัฐ มีแนวโน้มที่จะอนุมัติการใช้วัคซีนบูสเตอร์ป้องกันไวรัสโควิด-19 แบบครึ่งโดสของบริษัทโมเดอร์นาอิงค์ซึ่งวัคซีนดั้งเดิมของโมเดอร์นานั้นนะคะจะประกอบด้วยสาร mRNA ประมาณ 100 ไมโครกรัมต่อเข็มค่ะ ซึ่งการที่บริษัทยื่นขออนุมัติการใช้วัคซีนบูสเตอร์แบบแค่ครึ่งโดสเท่านั้นนะคะ ก็จะช่วยให้ทางบริษัทสามารถผลิตวัคซีนได้มากขึ้นด้วยค่ะ
ทุกอย่างเหล่านี้เนี่ยนะคะก็มีวัตถุประสงค์เพื่อให้จะสามารถนะคะฉีดวัคซีนได้เร็วมากยิ่งขึ้นทั่วโลกใช้ปริมาณวัคซีนที่น้อยลงหรือว่าบางประเทศอาจจะได้ส่วนหนึ่งนะคะของบริษัทหนึ่งได้อีกส่วนหนึ่งของบริษัทหนึ่งก็สามารถที่จะนำมาใช้ในประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็ติดตามนะคะเรื่องราวเหล่านี้มาฝากกันละค่ะท่ามกลางจำนวนผู้ติดเชื้อทั่วโลกที่กำลังพุ่งตัวสูงขึ้นแต่ระดับ234ล้านรายแล้วนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเรามาวางแผนการลงทุนในไตรมาสที่4กันต่อค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่2รายการนะคะต้องบอกว่าช่วงโค้งสุดท้ายไตรมาสที่3กันแล้วนะคะเราจะเดินทางสู่ช่วงไตรมาสที่4กันแล้วค่ะดังนั้นในเรื่องของภาพรวมการลงทุนอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนกันสักหน่อยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของกองทุนกันด้วยค่ะดังนั้นค่ำคืนนี้นะคะพูดคุยประเด็นนี้กันค่ะกับคุณชาญวุฒิรุ่งแสงมนูญผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายกองทุนต่างประเทศจากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน
ค่ะ
MFC จำกัดมหาชนค่ะ
สวัสดีค่ะคุณชาญวุฒิค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเรามาประเมินกันสักหน่อยนะคะกำลังจะทิ้งท้ายไตรมาสที่3แล้วนะคะเข้าสู่ไตรมาสที่4มีประเด็นแล้วก็มองภาพการลงทุนที่จะเกิดขึ้นในอีก3เดือนข้างหน้ายังไงบ้างคะ
ครับตอนนี้ประเด็นที่เป็นที่จับตามองของตลาดค่อนข้างมากนะครับ ก็คือลักษณะของ สภาวะที่ดูเหมือนจะมีตัวเลขอัตราเงินเฟ้อนะครับกลับขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ เราได้เห็นภาพในต่างประเทศนะครับ ที่ คนต้องมาเข้าแถวกันเพื่อรอเข้าปั๊มน้ำมันนะครับในประเทศอังกฤษนะครับแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ประเทศจีนที่ มีเรื่องของการที่จะต้องให้ลดการใช้พลังงานไฟฟ้านะครับโดยเฉพาะในพวกโรงงานอุตสาหกรรมนะครับอันนี้จะเป็นปัจจัยที่ดูกระตุ้นทำให้ เหมือนกับความกังวลเกี่ยวกับ inflation เริ่มตามขึ้นมานะครับแล้วก็ตลาดก็ยังจับตามองท่าทีนะครับถึงแม้ว่าจะมีการประกาศที่ค่อนข้างชัดเจนจากธนาคารกลางหลายๆประเทศรวมถึงเฟดของสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับว่ายัง
อืม
คงจะเริ่ม ทยอยลด สภาพคล่องส่วนเกินนะครับโดย จริงๆแล้ว ยังไม่ได้เห็นภาพเป็นขนาดนั้นนะครับแต่ตลาดเนี่ยพยายามจะตีความไปในส่วนนั้นเพราะว่าลักษณะของ QE tapering เนี่ยจริงๆแล้วยังมีสภาพคล่องเข้ามาอยู่นะครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ
น่าจะเป็นจำนวนที่น้อยลงครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเองถ้าเราดูจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของเงินเฟ้อหรือว่าแม้แต่การประชุมของเฟดยังมีปัจจัยอื่นๆที่นักลงทุนต้องให้ความกังวลกันด้วยไหมคะที่ต่อเนื่องจากไตรมาส3กันไปค่ะ
ครับถ้าปัจจัยอื่นก็ยังน่าจะเป็นเรื่องของการระบาดของโควิดนะครับอย่างข่าวล่าสุดที่สิงคโปร์นี่ก็กลับมาเหมือนกับกลับ
ค่ะ
เร่งตัวขึ้นนะคะ
มา กึ่งๆล็อกเร่งตัวขึ้นนะครับแล้วก็มีการล็อกดาวน์เหมือนกับว่าจะต้อง
อ๋อ ค่ะ
กลับมา work from home กัน 100% อีกแล้วนะครับแล้วก็
อืมค่ะ
จากที่เคยเปิดโรงเรียนได้ก็ต้องกลับมาเรียนออนไลน์กันอีกนะครับลักษณะแบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้แม้กับประเทศไทยนะครับถึงแม้ว่าทิศทางของเรา แนวโน้มของผู้ติดเชื้อจะลดลงนะครับแต่ก็ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง ก็มีโอกาสที่จะเป็นในลักษณะแบบสิงคโปร์ได้เหมือนกัน นะครับ
อืมค่ะ
อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่จะต้องระมัดระวังมากๆครับ
ค่ะเราให้เครดิตหรือว่าให้ปัญหาความเสี่ยงของหนี้ เอเวอร์แกรนด์ เนี่ยที่จะมีผลต่อทิศทางของการลงทุนหรือว่าภาพรวมสภาพคล่องทั่วโลกอย่างไรบ้างคะ
สำหรับประเด็นของ Evergrande เนี่ยครับจริงๆแล้วคิดว่าน่าจะค่อนข้างจะ limit อยู่ในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับของประเทศจีนเนื่องจากว่าขนาดของตัวบริษัทนะครับถึงแม้ว่าจะใหญ่เป็นอันดับ2แต่ว่าถ้าคิดกับภาพรวมของทั้งเศรษฐกิจประเทศจีนแล้วเนี่ยขนาดก็ยังไม่ถึงขั้นใหญ่มากนะครับก็
ค่ะ
อืม
สังเกตดูว่าในช่วงประมาณ10วันทำการที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลจีนนี่มีการอัดฉีดสภาพคล่องผ่านธนาคารกลางนะครับเข้าไปในระบบอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะต้องการที่จะ ให้สภาพคล่องเนี่ยมีอยู่เพียงพอนะครับไม่ทำให้เกิดลักษณะของปัญหาเนี่ยลุกลามเกินไปกว่าตัวบริษัทของ Evergrande เองนะครับแต่อย่างไรก็ตาม ตัว ผลกระทบตรงนี้เนี่ยยังไงก็คงต้องส่งผลกระทบไปอีกสักระยะหนึ่งสำหรับในประเทศจีนนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าคิดว่าไม่น่าจะลุกลามไปในส่วนของประเทศอื่นในต่างประเทศครับ
ถ้าอย่างนั้นในช่วงไตรมาสที่4ที่เกิดขึ้นรูปแบบการลงทุนที่เหมาะสมทีมการลงทุนของกองทุนนะคะนักลงทุนจะต้องมีการปรับเพิ่มน้ำหนักในส่วนของกองทุนจีนหรือเปล่าคะถ้าปัญหา Evergrande ยังคงอยู่แบบนี้ค่ะ
ครับสำหรับกองทุนจีนนะครับจริงๆถ้ามองในการลงทุนระยะยาวนะครับสำหรับคนที่อาจจะยังไม่ได้มี exposure อยู่เนี่ยจริงๆแล้วก็อาจจะเป็นจุดที่ค่อยๆทยอยลงทุนได้นะครับแต่สำหรับคนที่มีลงทุนอยู่แล้วส่วนหนึ่งเนี่ยก็ยังไม่ได้ถึงขั้นแนะนำให้ต้องเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปมากนะครับคือเรามองจีนเป็นประเทศที่สำคัญนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีแนวโน้มที่จะ เติบโตได้ในระยะยาวแม้ว่าจะมีปัญหาในระยะสั้นนะครับโดยเฉพาะปีนี้เนี่ยเป็นข่าวเยอะมากนะครับ
ค่ะ
แต่โดยภาพรวมเนี่ยก็ยังคิดว่าจีนเนี่ยยังเป็น กองทุนที่ยังจะต้องมีส่วนหนึ่งนะครับอย่างน้อยส่วนหนึ่งใน portfolio ครับ
ค่ะดูเหมือนว่าในไตรมาสที่ 4 ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะคะสำหรับภาพรวมการลงทุน QE tapering กำลังจะเกิดนะคะในขณะที่โควิด -19 หลายประเทศอาจจะกลับมาเริ่มดีขึ้นบางประเทศอาจจะกลับมาระบาดเพิ่มขึ้นนะคะก็เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อดังนั้นในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยนะคะทางด้านของคุณชาญวุฒิเองจะมีคำแนะนำในเรื่องของการกำหนดธีมการลงทุนที่น่าสนใจอย่างไรดีคะ
ครับสำหรับธีมในการลงทุนนะครับคือโดยภาพรวมเนี่ยจริงๆเศรษฐกิจเนี่ยยังถือว่าอยู่ในภาวะที่ ฟื้นตัวนะครับแน่นอนว่าทางประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยฟื้นไปก่อนหน้านี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยกำลังขยับขึ้นมานะครับแต่ดอกเบี้ยยังถือว่าค่อนข้างจะต่ำนะครับยังธีมในการลงทุนเนี่ยยังอยากให้ ถ้าสามารถรับความเสี่ยงได้ในระดับหนึ่งเนี่ยอยากให้จัดสรรสินทรัพย์ลงทุนในพวกหุ้นสามัญนะครับโด
อืม
ยมีทั้งในส่วนของไทยและก็ต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ธีมการลงทุนที่น่าสนใจเนี่ยจริงๆเรามองไปที่หุ้นในเชิงคุณภาพแล้วก็เติบโตนะครับ
ค่ะ
เหตุผลหลักเนี่ยเป็นเพราะว่าถ้าเป็นบริษัทที่มีคุณภาพคือเป็นบริษัทที่มี ความสามารถในการทำกำไรนะครับมีในแง่ของตัว balance sheet หรือตัวงบดุลของตัวบริษัทเองที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งแล้วก็มี growth ในการเติบโตด้วยเนี่ยครับจะสามารถที่จะทนทานต่อแนวทางแล้วก็ความผันผวนของตลาดได้ดีในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็อีกธีมหนึ่งที่ค่อนข้างจะน่าสนใจก็คือธีมที่เกี่ยวกับพลังงานสะอาดนะครับเพราะว่าด้วยภาวะปัจจัยสนับสนุนทั้งจากภาครัฐนะครับแล้วก็ความกังวลเกี่ยวกับทางด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับเป็นปัจจัยผลักดันธีมนี้ให้สามารถที่จะ
ค่ะ
ไปต่อได้ยาวๆนะครับ
ค่ะทางด้านของบลจ. MFC เองมีกองทุนที่เหมาะสมสำหรับนักลงทุนในช่วงนี้ด้วยไหมคะ
ครับสำหรับกองทุนทางด้านตราสารทุนต่างประเทศนะครับถ้าเป็นธีมเกี่ยวกับด้านหุ้นคุณภาพเติบโตนี้ก็จะเป็นกองทุน MFC Global Focus Fund นะครับคือ MGF นะครับกองนี้นี่คือเน้นในแง่ของการลงทุนในหุ้นที่สามารถที่จะหุ้นคุณภาพนะครับที่สามารถจะสร้างความสามารถในการแข่งขันได้ในระยะยาวนะครับเป็นกองที่กองทุนหลักนะครับ
ค่ะ
Threadneedle Global Focus เนี่ยเป็นกอง Morningstar 5 ดาวนะครับ ผลประกอบผลการดำเนินงานนี่ค่อนข้างจะโดดเด่นมากนะครับอย่าง year to date นี่ครับประมาณ เกือบจะ9เดือนแล้วเนี่ยครับ performance นี่ อยู่ที่ประมาณ 21% นะครับแน่นอนครับว่ามันก็จะมีความผันผวนไปตามภาวะตลาดนะครับแต่จุดเด่นของกองนี้ก็คือเวลาที่ตลาดปรับตัวลดลงเนี่ยนะครับสมมติตลาดลดลง100เนี่ยกองนี้จะลดลงประมาณสัก70นะครับโดยเฉลี่ยนะครับไม่ใช่ทุกครั้งนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ส่วนขาขึ้นเนี่ยสมมติตลาดขึ้น100กองนี้จะขึ้นประมาณสัก110นะครับมันก็เลยจะทำให้มีลักษณะที่ค่อนข้างจะดีนะครับ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นกองที่แนะนำอีกกองนึงจะเป็นกอง MFC Renewable Energy นะครับซึ่งจะเกี่ยวข้องกับพลังงานสะอาดนะครับซึ่งจะได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐนะครับ
ค่ะ
performance ในแง่ของ year to date เนี่ยก็ได้ประมาณตอนนี้น่าจะประมาณสัก 10% นะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นธีมที่ค่อนข้างจะน่าสนใจครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะสำหรับคำแนะนำในการลงทุนค่ะสวัสดีค่
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่
ขอบคุณครับ
ะ
ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ถือว่ากองทุนนะคะยังลงทุนได้ทั้งกองทุนในประเทศแล้วก็ต่างประเทศอาจจะต้องเลือกในเรื่องของอุตสาหกรรมกันสักนิดหนึ่งตอนนี้ธีมในเรื่องของพลังงานสะอาดกำลังมาแรงเลย
อืม ใช่ค่ะอย่างที่เมื่อสักครู่นี้คุณชาญวุฒิแนะนำไว้นะคะเวลาเราเลือกกองทุนนะคะเราอาจจะต้องไปศึกษาผลการดำเนินงานย้อนหลังนะคะว่ามันสามารถบริหารความเสี่ยงเมื่อเทียบกับ benchmark หรือว่าดัชนีที่เขาเทียบกันเนี่ยที่เขาอ้างอิงนะคะในหลักทรัพย์เหล่านั้นนะคะสามารถที่จะบริหารความเสี่ยงได้ไหมแล้วเวลาที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยสามารถชนะตลาดได้มากน้อยแค่ไหนนะคะก็เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญที่คุณผู้ชมสามารถใช้ในการเลือกกองทุนของท่านได้แล้วค่ะจดรายชื่อไว้นะคะเพื่อไปศึกษากันต่อนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ามีคำเตือนมาฝากกันด้วยค่ะ
อืม ค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ต้องยอมรับนะคะว่าพอเทคโนโลยีเข้ามามีอิทธิพลในเรื่องของการดำรงชีวิตประจำวันของเราหรือว่าแม้แต่การทำธุรกรรมทางการเงินมากยิ่งขึ้นเรามักจะได้ข้อความแปลกๆหรือว่าข้อความ
ค่ะ อืม
ชวนเชื่อนะคะว่าได้รับเงินสินเชื่อหรือว่าไปกู้เงินที่มีอัตราดอกเบี้ยต่ำได้ค่ะอย่างทางด้านของ SMS เนี่ยแน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้รับกันแล้วด้วยดังนั้นถ้าปัญหาในเรื่องนี้วันนี้ทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาชี้แจงกันเลยนะคะว่า
ค่ะ
SMS ที่บอกว่าเราได้รับเงินฉุกเฉินจากธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นไม่เป็นเรื่องจริงค่ะ โดยทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะมีการออกมาเตือนภัย SMS ทางโทรศัพท์มือถือที่มีข้อความว่าคุณได้รับสินเชื่อจากธนาคารแห่งประเทศไทยไม่เป็นความจริง ดังนั้นหากได้รับ SMS ดังกล่าวนะคะอย่ากดลิงก์หรือว่ากรอกข้อมูลเป็นอันขาดเนื่องจากธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ได้มีการปล่อยกู้กับประชาชนทั่วไปและยังมีความเสี่ยงสูงด้วยนะคะที่อาจจะถูกนำข้อมูลไปใช้ในทางทุจริตได้ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะแจ้งเตือนประชาชนให้ระวังถูกหลอกให้กู้เงิน ย้ำต้องตรวจสอบให้ดีก่อนนะคะ แล้วก็ระบุด้วยว่าทุกวันนี้มิจฉาชีพระบาดอย่างหนัก อาศัยช่วงที่ประชาชนมองหาแหล่งเงินกู้ แอบอ้างเป็นผู้ให้บริการเงินกู้แล้วหลอกลวงเงินจากประชาชน ผ่านช่องทางทั้ง SMS Line Facebook แอปพลิเคชันเงินกู้และโทรศัพท์ โดยใช้ข้อความชวนเชื่อง่ายๆค่ะ กู้ง่ายได้เร็วดอกเบี้ยต่ำใช้เอกสารน้อย ไม่ต้องมีหลักประกัน ติดแบ็คลิสต์ก็กู้ได้ ข้อความเหล่านี้นะถือว่าเป็นข้อความเชิญชวนที่จะให้คนไปกู้เงิน แบงก์ชาติก็เลยอยากจะออกมาตอกย้ำนะคะ ว่าอย่าไปหลงเชื่อค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ให้สังเกตให้รู้เท่าทัน แล้วก็อย่าหลงเชื่อกลโกงของมิจฉาชีพ ควรตรวจสอบให้แน่ใจนะคะ ว่าผู้ให้บริการเหล่านั้นได้รับใบอนุญาต ประกอบธุรกิจอย่างถูกต้อง และโทรติดต่อไปยังผู้ที่ให้บริการที่ถูกอ้างชื่อถึงก่อนตัดสินใจกู้เงินค่ะ สามารถตรวจสอบรายละเอียดได้นะคะ ว่ามีบริษัทไหนได้ใบอนุญาตบ้างก็จากทางด้านของเว็บไซต์ธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ
แน่นอนนะคะว่าคนที่กำลังเจอปัญหานะคะขาดสภาพคล่องเจอขอนไม้ลอยมาก็อยากจะเกาะเกี่ยวแล้วนะคะดังนั้นเจอ SMS แบบนี้นะคะให้ระมัดระวังค่ะไม่มีอะไรที่ได้มาโดยง่ายนะคะยิ่งในภาวะที่ท่านกำลังเจออุปสรรคแล้วก็ปัญหาต่างๆยิ่งต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วนนะคะส่วนท่านใดค่ะที่เจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอุทกภัยนะคะแน่นอนว่าณปัจจุบันมีปัญหาในหลากหลายพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ค่ะ
28 จังหวัดนะคะที่ได้รับผลกระทบจากพายุที่เกิดขึ้นนะคะล่าสุดค่ะทางด้านของธกส.ก็ออกมาตรการมาช่วยเหลือทั้งมาตรการสินเชื่อฉุกเฉินดอกเบี้ย
ค่ะ
0% และก็การยืดระยะเวลาการชำระหนี้ค่ะโดยคุณธนารัตน์งามวรัยรัตน์นะคะผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเปิดเผยค่ะว่าจากอิทธิพลของพายุเตี้ยนหมู่ทำให้เกิดอุทกภัยในหลายพื้นที่ธกส.มีความห่วงใยผู้ได้รับผลกระทบนะคะเบื้องต้นมอบหมายให้พนักงานธกส.เนี่ยออกเยี่ยมเยียนให้กำลังใจจัดหาถุงยางชีพมอบให้เกษตรกรลูกค้าและประชาชนที่เดือดร้อนแหละค่ะสำหรับผู้ที่เดือดร้อนด้านการเงินนะคะมีการพิจารณาขยายระยะเวลาชำระคืนต้นเงินกู้และดอกเบี้ยออกไปสูงสุดไม่เกิน 12 เดือนตามศักยภาพโดยไม่คิดดอกเบี้ยปรับค่ะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นพร้อมกันนี้มีสินเชื่อฉุกเฉินรายละไม่เกิน 50,000 บาทอัตราดอกเบี้ย 0% ต่อปีเป็นระยะเวลา 6 เดือนตั้งแต่เดือนที่ 7 อัตราดอกเบี้ย MRR ซึ่งปัจจุบัน MRR เท่ากับ 6.5% ต่อปีนะคะระยะเวลาชำระคืนไม่เกิน 3 ปีสามารถนำไปใช้จ่ายที่จำเป็นภายในครัวเรือนได้วงเงินรวม 10,000 ล้านบาทสามารถติดต่อไปขอรับรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธกส.ค่ะ
ตอนนี้นะคะมีทั้งหลากหลายสถาบันการเงินนะคะที่ออกมาตรการช่วยเหลือนะคะหรือว่าแม้แต่ใครที่ทำประกันบ้านเนี่ยหรือว่าแม้แต่ประกันชีวิตเองทางด้านของคปภ.เขาก็ออกมาย้ำด้วยนะคะว่าตั้งจุดบริการกันแล้วแหละใครที่รู้ตัวว่ามีประกันมีกรมธรรม์ก็ไปติดต่อกันได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะจะได้เป็นสภาพคล่องส่วนหนึ่งนะคะเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินที่เกิดปัญหาอุทกภัยนี้นะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะพรุ่งนี้ 4 ทุ่มเป็นต้นไปกลับมาพบกันอีกครั้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ